สวย
วันนี้พวกผมมา จากประเทศไทยถวาย ในกัลกัตตานะฮะ กัลกัตตา มหากาลี ดู ทุกคนดูด้วยนะครับ ถ่ายรูปมหากาลี รวมงาน ที่กัลกัตตาผู้หญิงอ่ะ อยาก ถ่ายรูป ในคนไทยเลย
มาตาดุรกาไทยแลนด์
มาตาดุรกาไทยแลนด์ बहुत ही अच्छा। ओके।
इनसे पूछा कि मतलब समझ समझ आए कि क्यों बनाए मंदिर।
ये
हाँ।
ทุกคนเข้าใจไหมมันเขาทำแบบนี้เขา
ใช่
แล้วก็มีแว่นคนนั้นก็คือเป็นเหมือนเจ้าของที่ตรงเนี้ยครับเขาได้ตายไปในช่วงโควิด แล้ววันนี้ก็สร้างมาเพื่อแบบเป็นเหมือนเป็นที่ระลึกว่าเขา ตายในช่วงโควิด แล้วเขาเป็นแบบคนที่แบบเขียนหนังสือเกี่ยวกับพระแม่เป็นคนที่ดังมาก
อืม
แล้วอันนี้ที่ต้นไม้เนี่ยที่จริงมันเป็นต้นไม้แห้งหมดแล้ว แต่ มันมีพวกก้านใบใหม่ขึ้นมาความหมายก็คือว่า ชีวิตหลังจากโควิดเนี่ยจะเริ่มต้นใหม่ได้ดี ถ้าเรามาไหว้แล้วก็แบบก็คือเหมือนบูชาครับ
อืม
แล้วทุกๆไฟทุกดวงเนี่ยครับจะมีกับข้าวแบบเป็นพวก ปานิปุรีอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
อันนี้ความหมายก็คือ หลังจากที่พวกต้นไม้เนี่ยครับได้เติบโตขึ้นมาพระแม่ก็จะเป็นคนประทานอาหารมาให้พวกเรา
อืม
เนี่ยความหมาย
สาธุ
มากับไฟ
ใช่ นะเป็นมีความหมายนะ
โอเคไป
สาธุ สาธุนะคะ
ไปไล่ที่นู่นไปเรื่อยๆเลย
สาธุค่ะ บรรยากาศ อ๋อเจ้าของที่เขาสร้างเขา ใช่เสียชีวิตจากโควิด เตียงเนี้ยเขาเขียนหนังสือนี่ไง ที่เตียงที่เขารักษา ที่เขาป่วยโควิดแล้วเสียชีวิต